นี้นะครับผมพามารับชมนะครับกับรถยาริสตัวหน้าใหม่ล่าสุดนะครับแล้วที่สำคัญเลยเลขไมล์น้อยมากนะครับเพียงแค่ 30,000 โลใครที่กำลังตามหายาริส5ประตูหน้า Hammerhead อยู่นะครับดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าสาย ECO Car ทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมวุฒิรถมือ 2 ก็กลับมาแล้วนะวันนี้เอายาริสตัวหน้าใหม่ล่าสุดเลยมาให้ลูกค้าได้ลองรับชมกันนะครับวันนี้เปิดราคาให้เลยแล้วกันนะครับเป็นตัว Smart ราคาเนี่ยป้ายแดงอยู่ประมาณ 615,000 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่วันนี้มือ2เนี่ยผมขายให้เพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้นราคานี้บอกได้เลยว่าสุดคุ้มมากๆนะครับกับเลขไมล์30,000 โลรายละเอียดตัวรถเดี๋ยวผมพามาไล่ดูได้รับชมกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกครับตัวหน้าใหม่นะครับดีไซน์กันชนหน้าไฟหน้าฝากระโปรงเขาถูกปรับถูกเปลี่ยนถูกดีไซน์มาใหม่หมดแล้วเรียบร้อยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED มีไฟ daytime มาให้ครบเลยนะครับไฟลงไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในโคมเดียวกันนะครับหน้าค่อนข้างสวยหรือบางคนเรียกกันว่าหน้าเนี่ยมันเหมือนหน้าปลาฉลามนั่นเองนะครับก็ถือว่าหล่อมากๆนะครับกับตัวยาริสโฉมหน้าใหม่ตัวนี้นะครับใหม่ทุกจุดตรงนี้คันนี้เราไม่ต้องพิจารณาหรือว่าไม่ต้องเจาะลึกอะไรเยอะเลยนะครับมีรับประกัน warranty ให้เช่นเดิมนะครับล้อแม็กเดิมนะครับขอบ 15 นิ้วมากับยางสเปค 185/60 ล้อแม็กสวยเลยนะครับเป็นแม็กขนาด 4 รูสีดำกึ่งหน้าเงามานะครับไม่มีริ้วรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับกระจกข้างสีดำปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยฟิล์มติดครบกันศาสตร์มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับภายในโอ้โหกลิ่นใหม่ยังอยู่ต้องบอกแบบนี้นะครับภายในสวยมากนะครับและคันนี้เป็นรถบ้านนะครับมือเดียวประวัติศูนย์ครบเลยนะภายในลองดูคุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้เข้าศูนย์มา ได้2 ครั้งเองนะครับ หลุดมามือ2แล้วเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหม นะครับ เนี่ยใบประวัติศูนย์เป๊ะนะครับแล้วก็รถเนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวนะนาย ไม่อ่านดีกว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวผิดพรบคอมพิวเตอร์นะให้ดูไกลๆพอนะครับประมาณนี้นะสวยน่าใช้มากนะครับเดี๋ยวดู body กันต่อ นะครับ ให้ดูแถวหลังนิดนึง นี่คือแถวหลังครับ ภายในครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยเห็นไหมคุณผู้ชมเบาะค่อนข้างสวยมากนะครับแล้วก็จะบอกว่านั่งสบายด้วยนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยสูง 175 ดูหัวเข่าเหลือ นะครับหลังคาก็เหลือนะครับใช้งานสบายแน่นอนนะครับหลังคาดำแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับหลังคาดำแล้วแล้วก็ตัว Smart เนี่ยด้านข้างเห็นไหมคุณผู้ชมจะเป็นพลาสติกขึ้นลายกราฟิกมาเป็นเหมือนลายหนังนะครับข้อดีเลยคือทนมากๆนะครับบ้านไหนมีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยนะเอาดินสอมาทิ่มแทงเนี่ยไม่ขาดไม่เป็นรอยนะคุณผู้ชมมันค่อนข้างทนมากนะครับและตัดกับสีดำเป็น no black แบบนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับคันนี้ ต่อมาด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับข้างหลังเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะครับเรื่องของตัวไฟท้ายนะที่ถูกปรับมาใหม่นะครับกันชนหลังถูกปรับถูกเปลี่ยนมาใหม่นะครับเห็นไหมนี่ นะช่องต่างๆนะครับติดตั้งนะครับเป็นลวดลายนะครับของลาย Kevlar คาร์บอนอันนี้คือสเปคเดิมโรงงานเราไม่ได้ไปตัด เราไม่ได้ไปแต่งเติมนะครับ เสริมเติมแต่งเพิ่มเติมไม่มี อันนี้คือสเปคเดิมโรงงานทุกอย่างทั้งหมดนะครับเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เปิดท้ายมาจะเห็นว่ามีกล้อง นะครับและดูด้านหลังครับ กว้างขวางอยู่นะครับ เก็บของได้เยอะนะครับ แล้วก็หัวน็อตต่างๆ ทุกอย่างของเดิมหมดนะครับ สมบูรณ์แบบ นะครับ ไม่มีการถอดไม่มีการขยับนะครับ แล้วก็ให้ดูด้านหลังครับ จะบอกว่าตัวนี้เขาจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับเขาจะมีเป็นตัวแม่แรงขออภัยครับ เป็นตัวปั๊มลมนะครับ แล้วก็น้ำยาปะยางแบบนี้ นะครับเขาก็ถูกปรับถูกดีไซน์ใหม่อย่างเช่น แบบว่ารถถ้ายางแตกมาแล้วผู้หญิงใช้เนี่ยคงไม่มีผู้หญิงคันไหนคนไหนเนี่ยเอาประแจไปไขไปขันเปลี่ยนล้อริมถนนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นแบบ อันนี้หมดแล้วนะเป็นแบบปั๊มลมปะยางนะครับ หรือรถใหม่ๆเนี่ยเขามีเรื่องของการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอยู่แล้วนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ต่อมาด้านฝั่งขวากันบ้างนะครับ ก็เรียบร้อยฮะสวยงามสีสันดูดีนะครับ ภายในสะอาดสะอ้าน นะครับ ด้วยรถที่มันปีใหม่แล้วก็ใช้งานมาค่อนข้างน้อยเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันมั่นใจแล้วก็สบายใจได้เลยว่ามันค่อนข้างใหม่และสวยจริงๆนะครับกริปเลยตะโคงตะเข็บไม่มีปรินะครับ ทุกอย่างโดยรวมสวยนะครับ แล้วก็พอร์ตตรงกลางนะครับ จะมีที่ชาร์จนะครับ USB AUX มีมาให้ 2 จุดด้วยกันนะครับ ครบเลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ สติกเกอร์นะครับ แรงดันลมยางนะครับมอกอยู่ครบ สมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดนะครับ ของเดิม นะครับ ของเดิม อันนี้รถเพิ่งเข้านะดูฮะขวดน้ำยังอยู่เลยนะเดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับ แต่ว่ามาตั้งแต่แรกนะคือก็สวยแล้ว นะครับ สวยมากๆนะครับ ระบบสตาร์ทนะครับ เป็น push start แล้ว นะเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีในส่วนของตัว traction control นะครับ auto start stop มีมาให้นะครับ เพื่อประหยัดพลังงานยิ่งขึ้นนั่นเองมีมาให้นะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multi function แล้วก็จะบอกว่าพวงมาลัยเนี่ย ตัวหนังเนี่ยค่อนข้างทนมากๆนะครับ ค่อนข้างทนมาก รับสายวางสายได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดนะครับ สวยครบนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ ต่อมาจอตรงกลางนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้ครบเลย นะครับ วิทยุบลูทูธ FM AM นะครับ ใช้งานได้แบบหมดปกติทุกอย่างแน่นอนนะครับ ระบบแอร์หายห่วงครับ แอร์เย็นนะครับ ตามสไตล์รถของ Toyota นะครับ ปรับแอร์ได้นะครับ อุณหภูมิเลือกได้เลยตามอัธยาศัย แล้วก็โหมดออโต้มีมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ใบนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะฮะ เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลนะครับ change เกียร์เล่นได้ปกติ นะครับ ใส่เกียร์ R กล้องถอยติดให้อัตโนมัติแบบนี้ครับ ครบเลยเห็นไหม นะครับ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบก้านยก แล้วก็ตรงกลางมีตัว power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์มาให้ลูกค้าแล้วด้วยเรียบร้อย นะครับ ต่อมาด้านบนหลังคานิดนึงนะครับปืนไฟติดครบหมด นะครับ กระจกมีให้นะครับ สติกเกอร์เดิมบังแดดเดิมทุกอย่าง นะครับ ของคนขับก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ กับรุ่น Smart นั่นเองนะครับ ต่อมาอย่างสุดท้ายที่อยากจะให้รับชมเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยก็คือ ในส่วนของตัวห้องเครื่องครับ หน้าห้องเครื่อง คันนี้เดิมสนิทเลย และดูครับอย่างใหม่นะครับ รถเดิมจริงๆน็อตเนิร์ดให้ตากล้องดูนะครับน็อตทุกอย่างไม่ถอดไม่ขยับนะครับฉนวนกันความร้อนอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆข้อควรระวังต่างๆ หรือว่า รูระบายสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างของเดิมหมดทุกอย่าง 100%นะครับ ต่อมาด้านล่างกันบ้างครับนี่ฮะ นะไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะครับ ซ้ายขวานะครับน็อตเบ้าหัวโช้ครอยสปอตรอยจีบนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยปั๊ม R ปั๊ม L นะครับ ด้านขวาก็เช่นเดียวกัน นะครับ สวยงามปิ๊งปังลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ มาเป็นเครื่องยนต์ 1.2 ลิตร หรือว่า 1,200 ซีซีนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าขับขี่ดีทนทานนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยไว้ใจได้เลยนะใครที่แบบว่าอยากจะมีรถไว้ใช้เป็นคันแรกนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะ เน้นใช้งานอย่างเดียวนะครับ แค่เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะนะครับ ที่เหลือไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังหรือว่าอะไหล่หาไม่ได้หรือว่าอะไหล่จะสูงนะราคาสูงนะครับ ลองดูยาริสก่อนได้นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปเลยนะครับ กับคันนี้นะครับ Toyota Yaris 1.2 นะครับ รุ่น Smart ปี 2023 คันนี้ เสนอขายราคาเพียงแค่ 479,000 บาทพอนะครับ ราคานี้ผ่อนแค่เดือนละ 8,000 นะครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ และคลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นไหนให้ดูกันอีกนะครับ ฝากกดติดตามไว้เลย กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ บอกได้เลยนะคลิปหน้าเนี่ยให้ดูคันหลัง นี่เดี๋ยวให้วนวนกล้องให้ดูหน่อย นะครับ เอทีนะใครหาโฉมนี้อยู่นะ กดติดตามและดูรอได้เลย EP หน้านะครับ ถ่ายคันนี้ให้ดูแน่นอนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ